และอิทธิบาท ในกรรมฐาน40ประการพระผู้มีพระภาคทรงสรรเสริญอานาปานสติกรรมฐานว่าเป็นยอดมงกุฎแห่งกรรมฐานทั้งปวง คือเป็นของมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่กว่ากรรมฐานทั้งปวงแต่ตำราวิสุทธิมรรคแสดงว่าอานาปานสติกรรมฐานเป็นของหนักการภาวนาก็หนักเป็นภูมิภาวนาของพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าและพระพุทธบุตรผู้เป็นมหาบุรุษไม่ใช่ของเล็กน้อยไม่ใช่วิสัยของผู้มีบารมีนิดหน่อยจะส่องเสพได้จึงใคร่ครวญดูว่าท่านผู้เป็นมหาบุรุษทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นประธานท่านมีคุณธรรมอะไรเป็นอุปการะแก่การเจริญอานาปานสติกรรมฐาน ก็เข้าใจว่าท่านผู้เป็นมหาบุรุษทั้งหลายย่อมเป็นผู้ประกอบด้วยชาคริยธรรมและอิทธิบาทธรรมเป็นอันมาก จึงคิดว่าผู้มีบารมีนิดหน่อยเช่นพวกเราทั้งหลายเมื่อจะเจริญอานาปานสติกรรมฐานจึงควรเจริญพร้อมด้วยการเจริญชาคริยะและอิทธิบาทได้ทดลองทำดูด้วยตนเองและสอนให้ผู้อื่นทำดูด้วยโดยวิธีคุมให้เขานั่งทำคอยบอกคอยสอนและถามให้เขาตอบคอยอธิบายให้เขาทำได้ไปทีละตอนละตอนปรากฏว่าทุกคนที่ตั้งใจทำตามทำได้ผลทุกคน ซึ่งมีหลักเกณฑ์การทำเป็น8ตอนดังต่อไปนี้ตอนที่หนึ่งเมื่อนั่งขัดสมาธิเอาขาขวาซ้อนขาซ้ายมือขวาซ้อนมือซ้ายหงายมือทั้งสองวางไว้บนตักตั้งกายให้ตรงนั่งเบาๆอย่างธรรมดาธรรมดาจิตใจก็เบาๆอย่างธรรมดาธรรมดา นึกทำกายให้เบาๆหลวมๆเท่าที่จะทำให้เบาให้หลวมได้ และทำความสำคัญหมายว่าดวงจิตของตนตั้งอยู่ในกายนี้ดวงจิตของตนไม่ออกจากกายไปไหน แม้จะนึกไปถึงที่ที่ไกลๆดวงจิตของตนก็ตั้งอยู่ในกายนี้มีแต่ความรู้ของดวงจิตเท่านั้นรู้ไปถึงที่ที่เรานึกนั่นแล้วทำสติสัมปชัญญะไว้ที่กายที่จิตให้มีสติสัมปชัญญะรู้รอบกายเบาๆอย่างธรรมดาธรรมดาจึงหลับตาลง ทำใจนึกถึงภาพท้องฟ้าเหนือศีรษะตนเองให้นึกถึงภาพท้องฟ้าด้วยสัญญาคือความจำได้ตามที่เคยเห็นทุกๆวันและให้นึกเห็นภาพท้องฟ้านั้นเป็นสีขาวโปร่งโล่งเมฆหมอกไม่มีอากาศสว่างเป็นกลางวันแม้จะทำกลางคืนก็ให้นึกว่าเป็นเวลากลางวันเหนือศีรษะของตนขึ้นไปถึงท้องฟ้าไม่มีสิ่งปิดกั้นกำบังใดๆทั้งสิ้น ไม่มีหลังคาไม่มีเพดานคือให้นึกสร้างมโนภาพขึ้นตามที่กล่าวนี้และให้นึกดูนิ่งอยู่ที่เดียวอย่าให้การดูของใจนั้นส่ายไปส่ายมา พยายามดูให้นิ่งอยู่ที่เดียวด้วยดูให้เบาด้วยโดยนึกทำใจให้เบาๆหลวมๆไม่กดไม่เก๊กเมื่อดูนิ่งอยู่ที่เดียวได้ก็เป็นสมาธิถ้าไม่นิ่งก็ไม่เป็นสมาธิต้องพยายามดูให้นิ่งอยู่ที่เดียวจนกว่าจะนิ่งเมื่อดูนิ่งอยู่ที่เดียวได้จึงเป็นสมาธิได้พร้อมกับการดูภาพท้องฟ้านิ่งอยู่ที่เดียวนั้นให้ทำการหายใจเข้าทำการหายใจออกด้วยตนเองไม่ปล่อยให้เป็นเพียงหน้าที่ของปอดเท่านั้นและหายใจเข้าก็ให้รู้สึกสะเทือนที่ท้องหายใจออกก็ให้รู้สึกสะเทือนที่ท้อง และเมื่อหายใจเข้าก็ให้นึกบริกรรมว่าพุทธพร้อมกับลมหายใจเข้าทำการหายใจออกก็นึกบริกรรมว่าโธพร้อมกับลมหายใจออก ทั้งทำใจให้นึกดูท้องฟ้านิ่งอยู่ที่เดียวและเบาด้วยอยู่อย่างนั้นและอย่าเอาใจเหลียวกลับมาดูลมด้วย ให้เพียงแต่มีสติสัมปชัญญะรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกเท่านั้นที่เรียกว่าอานาปานสติกรรมฐานแปลว่ากรรมฐานคือการทำสติกำหนดลมหายใจเข้าการทำสติกำหนดลมหายใจออกได้แก่มีสติรู้ลมหายใจเข้ามีสติรู้ลมหายใจออกนั่นเองไม่ใช่เอาใจเพ่งดูลม แต่เอาสติรู้ลมต่างหากการนึกดูภาพท้องฟ้านี้บางคนพอหลับตานึก ก็เห็นภาพท้องฟ้าเป็นสีขาวได้ทันทีบางคนก็เห็นเป็นสีเขียวก่อนบางคนก็เห็นมัวมัวสลัวสลัวลางลางบางคนก็เห็นเป็นสีดำและอากาศมืด บางคนก็เห็นแต่อากาศมืดอย่างเดียวทั้งนี้เพราะนิสัยและวาสนาของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันแม้จะเห็นเป็นอย่างไรก็ตามให้นึกดูนิ่งและเบาพร้อมกับทำการหายใจเข้านึกบริกรรมว่าพุทธทำการหายใจออกนึกบริกรรมว่าโธทั้งมีสติสัมปชัญญะตั้งอยู่ที่กายที่จิตด้วยอยู่อย่างนั้น ทำไปเช่นนี้นานๆบ่อยๆนิมิตภาพท้องฟ้าอากาศจะค่อยเปลี่ยนไปเปลี่ยนไป นิมิตภาพท้องฟ้าดำๆหรือนิมิตอากาศมืดๆนั่นจะค่อยจางไปจางไปจนกลายเป็นอุคคหนิมิตอ่อนๆคือเห็นภาพท้องฟ้าลางๆได้ ทำไปเช่นนี้นานๆก็จะค่อยเห็นภาพท้องฟ้านั้นชัดขึ้นชัดขึ้นตามลำดับเรียกว่าอุคคหนิมิตแก่ขึ้นแก่ขึ้นตามลำดับ เมื่อรักษาการเห็นภาพนิมิตท้องฟ้าไว้อย่างนั้นสมาธิเจริญขึ้นพร้อมกับอุคคหนิมิตนั่นก็จะสามารถเห็นภาพนิมิตท้องฟ้าได้ทั่วท้องฟ้าทั้งด้านหน้าด้านหลัง คำว่านิมิตแปลว่าเครื่องหมายหรือที่หมายหรือสิ่งที่กำหนดหมายรวมทั้งสิ่งต่างๆที่เห็นด้วยใจในเวลาที่จิตสงบเป็นสมาธิด้วย เมื่อเห็นท้องฟ้าได้ทั่วท้องฟ้าทั้งด้านหน้าด้านหลังเป็นสีขาวชัดเจนดีแล้วสติที่รู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกจะชัดขึ้นชัดขึ้นไม่ลืมไม่หลง เรียกว่าอานาปานสติสมาธิเกิดขึ้นพอสมควรแล้วสติสัมปชัญญะก็แจ่มใสดีขึ้นความเบาความสบายทั้งกายและจิตก็มีความพอใจจึงเกิดขึ้นเรียกว่าฉันทะอิทธิบาทเกิดขึ้น ในอิทธิบาททั้งสี่คือฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสามีฉันทะเป็นหัวหน้าเมื่อฉันทะเกิดขึ้นแล้วอีกสามอย่างก็เกิดตามมาอย่างไรก็ตามการดูภาพท้องฟ้าสีขาวและอากาศสว่างโปร่งโล่งเป็นเหตุให้เกิดความเบาความสบายความปวดเมื่อยมีน้อยก็จริงถึงอย่างนั้นก็ตามบางคนสุขภาพไม่ดีพอก็ต้องพลิกเป็นนั่งพับเพียบหรือขยับตัวบ่อยๆจึงจะสามารถนั่งได้นานๆแต่เวลาพลิกตัวเปลี่ยนท่านั่งต้องประคองสมาธิไว้ให้ดีคือต้องดูท้องฟ้าให้เห็นนิ่งอยู่อย่างนั้นและอย่าทนนั่งเมื่อยเพื่อจะสู้กับความเมื่อย เพราะถ้าจะสู้กับความเมื่อยกระแสความรู้ของจิตก็จะหดจากท้องฟ้ามารวมอยู่ที่ความเมื่อยซึ่งเป็นกระแสจิตที่แคบความเบาความสบายจะเสื่อมไปลมหายใจจะไม่สะดวกอานาปานสติสมาธิจะเสื่อมลงพร้อมกับชาคริยะและอิทธิบาท คำว่าอิทธิบาทแปลว่าฤทธิ์เป็นเครื่องให้สำเร็จความประสงค์ที่ไม่เหลือวิสัยก็สมาธิฌานสมาบัติอริยมรรคอริยผลเป็นของไม่เหลือวิสัยของมนุษย์ ผู้ใดทำถูกอุบายพร้อมกับทำอิทธิบาทให้เจริญขึ้นได้ด้วยย่อมมีหวังถ้าทำผิดอุบายแม้จะมีอิทธิบาทอยู่มากแล้วก็ตามย่อมไม่ได้ผล หากทำผิดอุบายร้ายแรงอาจให้ถึงสติวิปลาสไปก็ได้เหตุนั้นควรรู้ลักษณะสำคัญของสมาธิสี่ประการคือ1นิ่ง2เบา3กว้าง4สติสัมปชัญญะตั้งอยู่ที่กายที่จิต ความนิ่งคือสมาธิความเบาและกว้างเป็นลักษณะที่ดีของสมาธิส่วนสติสัมปชัญญะตั้งอยู่ที่กายที่จิตคือสติปัฏฐานสี่การนึกถึงภาพท้องฟ้านิ่งอยู่ที่เดียวด้วยจิตธรรมดาธรรมดาเป็นเหตุให้จิตหรือความรู้ของจิตนิ่งเป็นสมาธิและเบาการดูท้องฟ้ากว้างเป็นเหตุให้สมาธิกว้างใหญ่ด้วยเบาด้วยและสติสัมปชัญญะที่กายที่จิตเบาด้วยละเอียดด้วยมีกระแสกว้างใหญ่ด้วย การเห็นนิมิตภาพท้องฟ้าจึงเป็นหลักสำคัญของการเจริญกรรมฐานวิธีนี้ เมื่อเห็นภาพท้องฟ้าได้ทั่วท้องฟ้าทั้งด้านหน้าด้านหลังดีแล้วชื่อว่าทำตอนที่หนึ่งได้แล้วต้องรักษาไว้ให้ดีให้เห็นอยู่อย่างนั้นตลอดไปจึงทำตอนที่สองเพิ่มขึ้นได้